ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่กันในเซิร์ฟประเทศไทยของ Line Let's Get Rich แล้วก็วันนี้ไม่ได้มีตัวละครใหม่เข้ามาแต่ว่าจะเป็นอีเวนต์ตัวละครให้กลับมานะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวละครอะไรกันบ้าง ตัวละครก็มีสวิชชีเอน จูน่า โกลเด้นคาเรน ไวเรน พี่เบียยองรัง ป้าเกเรส วาเลนไทน์ นาโอมิ เพ่ยเพ่ยที่ถูกปลุก แล้วก็เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้านะครับ ส่วนวิธีการตามหาเราก็ต้อง คือมันแยกเป็นวิธีการตามหานะครับทุกคน เราก็ต้อง จะพูดยังไงดี อ๋อ ง่ายๆนะครับทุกคน ก็คือวิธีการตามหา เราแบ่งได้เป็น3หมวดหมู่ ก็เป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับขนมน้ำตาลที่ฮิตฮอตกันในตอนนี้นะครับทุกคน หรือที่เขาเรียกกันว่าขนมดัลโกน่า ถ้าอยากได้สวิตชีเอ็นก็ต้องไปสุ่มหาดัลโกน่าวงกลมนะครับทุกคน แล้วก็ตามหาวัตถุดิบติดตัวของแต่ละตัวละครได้เลยนะครับ คือวัตถุดิบ A บวกอย่างละ3ใบ ก็ตามภาพเลยนะครับ ส่วนต่อมาดัลโกน่ารูปดาวนะครับทุกคนก็ตามหาดัลโกน่ารูปดาว A อย่างละ3ใบ แล้วถ้าใครอยากได้ไวเรนเบียยองรางเกรดก็ตามหาไอเทมติดตัว A บวกอย่างละ3ใบเลยนะครับทุกคนตามภาพเลย ส่วนทางด้านของ รูปร่มนะครับทุกคน ดัลโกน่าร่มก็เหมือนเดิมเลยก็คือต้องไปสุ่มหาดัลโกน่าร่ม3ใบ และถ้าใครอยากได้นาโอมิเพ่ยเพ่ยที่ถูกปลุก เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้าเราก็ไปสุ่มหาวัตถุดิบติดตัว A บวกอย่างละ3ใบตามภาพเลยนะครับ วิธีการตามหาก็แบบนี้เคยมีมาก่อนแล้วนะครับ ส่วนอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์สะสมนะครับทุกคนก็ตามภาพเลยก็จะได้รับเพชร50เพชรได้รับสุ่มการ์ดตัวละครแล้วก็สุ่มอัญมณีด้วยนะครับ ก็ให้ภาพตามๆไปแล้วกัน ก็ขอไม่พูดอะไร มาก็ดูภาพไปได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดเพลงให้ฟังแล้วก็อธิบายที่ไม่มีเสียงแต่ว่าจะมีเสียงเพลง ส่วนกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมรับของรางวัลล็อกอิน 21 วันนะครับทุกคนก็จะได้รับเพชรรับการ์ดรับ พวก buff RP รับลูกอมดาวกล่องอัญมณีรับทองแล้วก็รับ orb แล้วก็รับตั๋วแปรรูปเพชรนะครับทุกคน ส่วนยังมีกิจกรรมเล่นแล้วก็ส่งโคเวอร์สีทอง ก็ดูตามภาพได้เลยนะครับทุกคน ก็อีเวนต์กิจกรรม ที่ได้รับจี้เครื่องรางนี้ก็ขอให้ผมส่งโคเวอร์ให้ครบ 50 ใบแล้วก็จะมาทำคลิป เปิดกล่องจี้ให้ดูนะครับทุกคน ก็กิจกรรมนี้ก็ง่ายๆ ไม่เหมือนกับกิจกรรม แผนที่ใหม่นะครับ ที่ต้องมา กรอกโค้ดเชิญเพื่อนให้เพื่อนกรอกโค้ดอะไร ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปเปิดกล่องจี้ครับบ๊ายบาย